รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราทุกคนล้วนมีความเป็นนักปรุงอยู่ในตัวครับ ปรุงเพื่อสุขภาพ ปรุงเพื่อความสุข ปรุงให้อร่อยสุดๆไปเลยครับ
การทำอาหารที่สร้างสรรค์สามารถช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้เหมือนกัน
มาเข้าครัวกันเถอะครับ
พลพรรค พลพรรคนักปรุง พลัส
สวัสดีครับ พลพรรคนักปรุง พลัส ครับ ซูชิเนี่ยครับเขามีหลากหลายรูปแบบนะครับ หนึ่งในรูปแบบที่พลรู้สึกว่าเราสามารถรับประทานอิ่มท้องได้ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นข้าวซูชิแล้วก็มีหน้าต่างๆนะครับ วันนี้เอาใจคนชอบแซลมอนครับ เราจะมาทำข้าวซูชิหน้าแซลมอน ซึ่งแซลมอนในสูตรนี้มาด้วยกันถึงสามรูปแบบครับ เราจะเริ่มต้นจากการทำข้าวซูชิก่อนนะครับ ในหม้อหุงข้าวเนี่ยครับเขาก็จะมีขีดที่เขียนไว้นะครับ น้ำที่เป็นแบบข้าวหุงธรรมดาเนี่ยมันจะมีปริมาณที่มากกว่า ให้เราใส่น้ำตามขีดของข้าวซูชิ ซึ่งน้ำจะน้อยกว่านิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะซาวข้าวของเราให้สะอาดเลยให้น้ำใสดี แล้วก็หุงข้าวครับ ในระหว่างที่เราหุงข้าวซูชินะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำส้มสายชูที่เอาไว้ผสมกับข้าวซูชินะครับ หลักๆเขาก็จะมีน้ำส้มสายชูข้าว ซึ่งใครไม่มีจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูธรรมดาก็ได้นะครับ มีเกลือเล็กน้อย มีน้ำตาลทราย เราจะนำสามอย่างนี้ครับ ใส่หม้อเล็กๆนะครับ ไปตั้งไฟ แล้วก็ให้น้ำตาลทรายกับเกลือละลายดี พักให้เย็นลงระหว่างที่เราคอยข้าวสุกครับ ข้าวของเราสุกดีแล้วนะครับ เคล้าเบาๆ คลุมผ้านิดหนึ่งนะครับ ให้ข้าวของเราไม่แห้ง สำหรับตัวหน้าข้าวนะครับ ผมบอกไปแล้วเราจะมีแซลมอนสามรูปแบบ แซลมอนแบบแรกนะครับ เราก็ใช้แซลมอนสด ไปจี่ไปหน้าบนกระทะให้เขาสุก หลังจากนั้นเนี่ยครับ เราก็จะปรุงรสอย่างง่ายๆด้วยดาชิโชยุ แล้วก็มิรินนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นแซลมอนเกรดซาชิมิ เป็นเกรดที่ทานดิบได้นะครับ และตัวท็อปปิ้งของเราด้านบนเนี่ยก็จะเป็นไข่ปลาแซลมอน ซึ่งเดี๋ยวพลจะเอาไปคลุกเคล้ากับดาชิโชยุเล็กน้อยครับ แล่หนังของปลาแซลมอนออกครับ โรยเกลือบางๆครับ แล้วก็นำไปจี่ในกระทะไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ กับด้านชิ้นปลานะครับ นำชิ้นปลาที่สุกดีแล้วออกจากความร้อนครับ ยีให้เนื้อแตกเป็นฝอยๆนะครับ ใส่มิรินของคิโคแมนสองช้อนโต๊ะครับดาชิโชยุหนึ่งช้อนชาครับ นำส่วนประกอบกลับไปตั้งไฟและคั่วให้แห้งดีครับ พอแซลมอนของเรามีลักษณะที่แห้งลง นำออกจากความร้อนครับใส่งาขาวคั่วลงไป เคล้าให้เข้ากันครับผม แล้วก็ตักออกจากกระทะพักให้เย็นลง แซลมอนที่เป็นเกรดซาชิมินะครับ เราจะหั่นให้เป็นเต๋าครับ ในการปรุงรสแซลมอนตัวที่พลนำไปผัดในวันนี้นะครับพลใช้ดาชิโชยุของคิโคแมนดาชิโชยุตัวนี้ความแตกต่างของเขาก็คือว่าเขาจะมีรสชาติที่นุ่มหอมละมุนนะครับเพราะนอกจากตัวโชยุแล้วเขายังผสมด้วยน้ำสต๊อกดาชิซึ่งคือน้ำสต๊อกที่ทำจากปลาแห้งคัตสึโอบุชิและก็สาหร่ายคอมบุนั่นเองนะครับตัวนี้สามารถใช้จิ้มใช้เหยาะใช้ราดบนเต้าหู้ทานก็อร่อยครับซึ่งวันนี้นะครับ ตัวหน้าของพลเนี่ยนะครับเราจะมีหน้าของส่วนไข่ปลาแซลมอนพลจะเหยาะเจ้าโชยุตัวนี้ลงไปเล็กน้อยนะครับเข้ากับไข่ปลาแซลมอนให้มีรสชาติที่กลมกล่อมมากขึ้นและเวลาที่เราเสิร์ฟเมนูนี้เราก็จะเสิร์ฟกับดาชิโชยุตัวนี้ของคิโคแมนด้วยเช่นเดียวกันครับ เมนูนี้นะครับเราสามารถเตรียมทำส่วนประกอบทั้งหมดไว้ก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าตัวปลาแซลมอนปรุงรสเนี่ยครับเราสามารถทานได้ที่อุณหภูมิห้องเลยเพราะฉะนั้นเตรียมไว้ก่อนได้ล่วงหน้าเลยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ผมจะมาทำเมนูพาสต้าที่มีส่วนประกอบของแซลมอนนะครับมากับรสชาติของเคเปอร์ผักชีลาวเลมอนอ่อนๆมาในรูปแบบครีมซอสครับ สำหรับตัวแซลมอนที่เราใช้นะครับก็เนี่ยฮะเป็นแซลมอนชิ้นส่วนไหนก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะหั่นตัวเนื้อออกมานะครับแล้วก็เอาหนังออกครับผม ในการทำแซลมอนนะครับให้สุกนะฮะเราสามารถเอาไป poach หรือว่าต้มในตัวครีมซอสที่เราจะทำเลยก็ได้แต่เราเอาไป sear เขาก่อนนะครับการ sear ก็คือการเอาไปจี่บนกระทะนะครับเวลาที่เราจี่เนี่ยมันจะทำให้สีของแซลมอนด้านนอกเนี่ยมันมันมีความ brown มันมีความเกรียมขึ้นมานิดหนึ่งนะครับทำให้อาหารของเราเนี่ยดูน่ารับประทานแล้วเวลาที่มันไปอยู่ในครีมซอสแทนที่มันจะนิ่มๆไปเลยทั้งชิ้นมันก็มีส่วนที่กรอบๆบ้างนะครับใช้น้ำมันมะกอกนะครับไม่ต้องเยอะเพราะว่าในแซลมอนเองเขาก็มีน้ำมันด้วยเหมือนกันเสร็จแล้วเราก็โรยเกลือบนชิ้นปลาบางๆครับชิ้นแซลมอนลงไปเลยครับ เราจะสังเกตได้จากสีของปลานะครับเวลาที่เขาสุกเนี่ย สีของเขานะครับก็จะมีลักษณะที่ขาวขึ้นค่อยๆเลื่อนขึ้นมานะครับไปประมาณครึ่งชิ้นละคนกลับด้านครับผม นำชิ้นปลาออกมาพักนะครับ เราตักน้ำมันออกนะครับเอาให้เหลือแค่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็พอ สำหรับตัวเส้นที่พลจะใช้ในวันนี้เป็นของ Agnesi ครับพาสต้าคุณภาพระดับพรีเมียมจากประเทศอิตาลีนะครับซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นเส้นที่ใหญ่นิดนึงมาในลักษณะเป็นป้องๆและปลายแหลมๆคล้ายกับปากกาชื่อของเขาก็คือเปเน่ริกาเต้ถ้าจำชื่อไม่ได้นะครับจำเป็นหมายเลขง่ายๆครับหมายเลขสิบเก้านั่นเองนะครับเส้นของ Agnesi นะครับเราจะสังเกตได้ว่าสีของเขาเนี่ยจะมีสีเหลืองทองเนื่องจากว่าอุณหภูมิที่เขาใช้ในการอบเส้นเนี่ยครับจะไม่สูงมากเกินไปแต่จะอบโดยใช้ระยะเวลาที่ยาวขึ้นเล็กน้อยนะครับทำให้เส้นเนี่ยออกมามีคุณภาพเวลาที่เรารับประทานเราจะรู้สึกเลยครับว่าเหนียวหนึบนุ่มกำลังดีครับเส้นตัวนี้นะครับเราจะต้มให้ได้ระดับออเดนเต้ใช้เวลาอยู่ที่แปดนาทีวันนี้นะครับผมจะต้มแค่เจ็ดนาทีเพราะเดี๋ยวเราจะเอาเขา มาอยู่ในตัวซอสของเราเนี่ยต่ออีกหนึ่งนาทีนะครับเวลานี้เราสามารถเริ่มทำซอสกันได้เลยครับใช้ไฟอ่อนๆนะครับเราไม่ให้กระเทียมของเราเปลี่ยนสีนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะใส่ไวน์ขาวลงไปครับเราเคี่ยวไวน์ขาวเล็กน้อยนะครับ หลังจากที่ไวน์ขาวนะครับลดตัวลงประมาณครึ่งหนึ่ง ใส่น้ำสต๊อกปลาครับ หลังจากที่ใส่ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวพลจะคั้นมะนาวเลมอนลงไปครับเคี่ยวต่อเล็กน้อยครับ ก่อนใส่วิปครีมนะครับเราลดไฟครับอย่าใช้ไฟแรงเคี่ยวซอสของเราด้วยความร้อนต่ำนะครับไปเรื่อยๆในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ผักชีลาวพาสเล่นะครับให้เราเลือกใช้พาสเล่แบบที่เป็นใบแบนนะครับเราจะปรุงรสชาติซอสของเราด้วยเกลือ และพริกไทยครับ บิชิ้นของแซลมอนของเรานะครับเป็นชิ้นเล็กๆครับผมเส้นของเราตอนนี้เจ็ดนาทีแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราปิดความร้อนได้เลยครับเราจะปิดฝาครับให้เส้นของเขาสุกต่ออีกหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีแล้วนะครับเราเปิดฝาได้เลยครับผักชีลาวที่เราสับไว้ครับพาสเล่ครับแล้วก็พร้อมตักใส่จานแล้วครับต้องบอกว่าพาสต้าแซลมอนสูตรนี้นะครับแม้จะเป็นครีมซอสแต่ทานแล้วก็ไม่เลี่ยนครับเพราะมีส่วนประกอบของไวน์ขาวแล้วก็มะนาวเลมอนที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่นครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
สมัยเป็นนักเรียนนะครับที่บ้านผมเนี่ยเขามักจะซื้อขนมเปี๊ยะหมูหยองเจ้าหนึ่งนะครับติดบ้านเอาไว้ ลักษณะจะเป็นแบบแท่งยาวๆวันก่อนผมไปทำสูตรขนมตัวหนึ่งก็ทำให้นึกถึงขนมเปี๊ยะหมูหยองอันนี้ขึ้นมาก็เลยประยุกต์เอาจากสูตรขนมตัวนั้นเนี่ยมาทำขนมเปี๊ยะหมูหยอง ปรับสูตรอยู่ครั้งสองครั้งก็ได้ออกมาเป็นที่น่าพอใจครับผมเพิ่มพริกป่นลงไปด้วยนิดนึงนะครับทำให้ช่วยตัดเลี่ยนได้ดีเลย ในตัวขนมเปี๊ยะเนี่ยมันก็จะมีแป้งทั้งหมดสองชั้นด้วยกันนะครับ ชั้นแรกจะเป็นแป้งแบบกลูเตนนะครับ ก็คือจะมีส่วนผสมของน้ำด้วย แล้วก็ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ พอส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีนะครับ เราก็จะทำการนวดมือต่อนะครับ ช่วงแรกๆนะครับ ที่เรานวดเนี่ยมันก็จะติดตามเขียงตามอะไรนะครับ พอนวดนวดไปเรื่อยครับ แป้งมันก็จะค่อยๆแบบว่ายืดนะครับ เนี่ยครับมันจะเริ่มยืดนะครับ นี่ก็คือกลูเตนเราทำงานแล้วนะครับครับเราก็จะคลุมด้วยพลาสติกแรปนะครับ พักเอาไว้ก่อน จากนั้นนะครับเราก็จะมาทำส่วนผสมแป้งชั้นใน แป้งตัวนี้จะไม่มีกลูเตนนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ส่วนผสมของเราเข้ากันดีแล้วนะครับ ผมก็จะพักเอาไว้ก่อน ขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็จะมาทำตัวไส้หมูหยองน้ำพริกเผากันนะครับ พริกเผาของแม่พลอยครับผม ตัวนี้เนี่ยมีสองขนาดด้วยกันนะครับ ขวดเล็ก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม แล้วก็ขวดใหญ่ สองร้อยห้าสิบ กรัม ตัวนี้ไม่มีผงชูรสนะครับ ไม่มีวัตถุกันเสีย แล้วก็ไม่เจือสีด้วย น้ำพริกเผานะครับ ก็อยู่คู่อาหารไทยเรามานานแล้วนะครับ ทำได้สารพัดเมนูเลย หรือวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำเป็นเมนูแบบของกินเล่นนะครับ นมข้นหวานนะครับลงไป น้ำตาลทรายครับ ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองครับ เราคนให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ ให้น้ำตาลละลายทั้งหมดก่อนก็ได้ จากนั้นก็เป็นเนยจืดนะครับ เมื่อกี้ผมเอาไปเข้าไมโครเวฟนะครับ ประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีเพื่อให้มันละลายก่อนนะครับ ตามด้วยหมูหยองครับ หมูหยองประมาณ ห้าสิบ กรัมนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาตัดเลี่ยนนะครับ ด้วยพริกป่นนะครับ ในสูตรนี้นะครับ ผมทำทั้งหมด หก ชิ้นนะครับ ก็จะมาทำการแบ่งก่อนนะครับ ตัวหมูหยองของเราเนี่ยให้ได้ หก ส่วน เรากลับมาดูที่แป้งชั้นนอกของเรานะครับ ที่เราพักไว้เมื่อกี้ ผมจะทำการนวดอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่เรานวดก็จะสังเกตได้แล้วครับว่าแป้งมันใช้ได้แล้วเห็นไหมครับว่ามันจะไม่ติดเขียงเลยนะครับ เราก็จะนำตัวแป้งชั้นในนะครับมาไว้ตรงกลาง เราก็ทำการห่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมจะกดลงไป เราก็จะใช้ไม้นวดแป้งนะครับ ในการรีดแป้ง เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการม้วนแป้งนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการพลิกนะครับ เก้าสิบ องศา เราก็ทำการรีดแบบเดิมนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการม้วนแป้งอีกทีนึงนะครับ โดยปกติทั่วๆไปแล้วขนมเปี๊ยะเนี่ยเขาก็จะม้วนด้านนี้นะครับ ม้วนแบบที่เมื่อกี้เราทำเลย แต่สำหรับขนมตัวนี้ครับ ผมจะม้วนอีกวิธีหนึ่งก็คือม้วนด้านยาวนะครับ เราจะทำการแบ่งแป้งออกเป็น หก ส่วนนะครับ เท่าๆกัน นี่นะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะทำการเอาพลาสติกนะครับ คลุมเอาไว้ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ แป้งตัวนี้มันจะแห้งค่อนข้างไวนะครับ ความยาวก็ให้ยาวกว่าตัวไส้หมูหยองที่เราปั้นไว้เมื่อกี้สักฝั่งละครึ่งถึงหนึ่งนิ้วนะครับนั้นก็ทำการม้วนนะครับ กรีดตรงด้านล่างนะครับ ให้มันปิดผนึกใช้มีดตัดแต่งส่วนที่มัน เกินออกมาได้ครับ แล้วตัวที่เราทำเสร็จนี้เราก็เอาไปคลุมด้วยพลาสติกแรปเหมือนเดิมนะครับ ทำซ้ำจนหมดนะครับ ทั้งหกชิ้น ตอนนี้ผมทำการวอร์มเตาอบเอาไว้แล้วนะครับ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เราจะมาทำการทาไข่แดงกันนะครับ ไข่แดงนี้นะครับ ผมผสมน้ำเปล่าไปนิดนึงนะครับ มันจะได้ไม่ข้นเกินไปเวลาทาก็จะง่ายหน่อย จากนั้นครับก็ไปเข้าเตาอบกัน นะครับได้เวลาปุ๊บเอาออกมาจากเตานะครับพักให้เย็นลงนิดนึงนะครับดังนั้นเราก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับผมก็ทอนลงนะครับทำออกมาให้มันได้หกชิ้นไม่อย่างนั้นนะครับกี่ชิ้นกี่ชิ้นก็ไม่พอครับเพราะว่ากินเพลินมากครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
พี่พลคะวันนี้อ้อมี product พิเศษมาฝากพี่พลค่ะ
ครับ
ข้าวหอมไรซ์เบอร์รี่ค่ะ
อืม
ซึ่งเป็น product จากฮักปัน พี่พลรู้ไหมคะว่าฮักปันเขามีความหมายว่าอะไร
ครับ รู้สิครับศึกษามาแล้วเล็กน้อยนะครับฮักปันเนี่ยก็มีสื่อความหมายว่ารักกันปันกันนะครับเหมือนที่แม่อ้อจากเพจกินข้าวกันวันนี้แวะมาที่ครัวของเราแล้วก็เอาข้าวตัวนี้มาฝากอ้อครับพี่ได้อ่านด้านข้างนิดนึงก็เลยรู้มาว่าข้าวตัวนี้พิเศษมากเลยเนื่องจากว่าเขาเป็นข้าวหอมมะลิ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วอีกเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ที่เหลือมีการเติมวิตามิน บี เข้าไปทั้ง บี หนึ่ง บี สอง บี สาม เรียกว่าได้ประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
บริษัทฮักปันเนี่ยเขาเป็นผู้ชำนาญเรื่องข้าวเลยใช่ไหมครับอ้อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าข้าวทุกอย่างนะคะ ของบริษัทฮักปันเขาปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ค่ะพี่พล
ครับ ครับ
แถมยังเป็นคุณภาพส่งออกด้วยนะคะ
อ่าถ้าเปิดพูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยวันนี้พี่แอบหุงหล่ออ้อแล้วนะครับต้องบอกว่าข้าวฟูสวยมากเลยที่สำคัญก็คือพี่พลรู้สึกมีความสุขมากเพราะเขาบอกไม่ต้องซาวนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ข้าวหนึ่งถ้วยน้ำหนึ่งถ้วยครึ่งออกมาฟูสวยเลยนะครับแต่วันนี้อ้อจะต้องเอาข้าวตัวนี้มาทำเป็นเมนูอะไรง่ายๆสไตล์กินข้าวกันให้พี่พลหน่อยแล้วล่ะทำเมนูอะไรดีครับ
วันนี้อ้อจะทำเมนูข้าวผัดไก่พริกไทยดำค่ะ ง่ายมากเลยค่ะ
อ่ะพี่พลจุดเตาหล่อเลยครับ
เริ่มจากใส่น้ำมันลงไปค่ะ เราจะตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ผัดจนกระเทียมเริ่มส่งกลิ่นหอมนะคะ เราก็จะใส่เนื้อไก่สับลงไปค่ะ ไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกหยวกสามสีลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสค่ะ
ข้าวของฮักปันนี่สีสวยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ผัดส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เขาเข้ากันค่ะ อืม เสร็จแล้วค่ะพี่พล
พี่พลปิดไฟเลยนะครับ
ได้ค่ะ
พี่พลจะบอกว่าสีมันสวยมากๆนะครับเพราะว่าอ้อใช้ผักหลายสีแล้วก็พอตัดกับเม็ดข้าวที่สีออกชมพูม่วงๆเนี่ยโอ้โหดูดีมาก
เขาไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ เขายังมีสารต้านอนุมูลอิสระและยังควบคุมระดับน้ำตาลด้วยค่ะพี่พล
ครับ อืม อือหือโอเคจัดจานเลยดีกว่าครับอ้อครับอยากชิมละ ง่ายๆและน่าทานมากครับอ้อครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณอ้อมากที่มาแชร์มาแบ่งปันสูตรง่ายๆนะครับติดตามแม่อ้อในกินข้าวกันนะครับติดตามเราสองคนในปรุงด้วยกันนะครับอ้อครับนอกจากตัวที่อ้อเอามาฝากเนี่ย
ปรุงด้วยกันค่ะ ค่ะ
พี่พลยังได้รับมาอีกตัวหนึ่งครับอันเนี้ยดีงามไม่แพ้กันนะครับเนื้อสัมผัสก็จะแตกต่างกันสีจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นข้าวหอมมันปูเติมวิตามินคุณค่าไม่แพ้กันเลยครับเนื้อสัมผัสก็แตกต่างอร่อยไปอีกรูปแบบครับ
อ๋อ อืม เชื่อเถอะค่ะว่าต้องมีทั้งสองแบบติดครัวค่ะเพราะว่าอร่อยแน่นอนแถมดีต่อสุขภาพแน่นอนด้วยค่ะ
ฝากไว้ด้วยนะครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
ปกติแล้วสาคูไส้หมูเราต้องไปนึ่งนะครับแต่วันนี้พลจะเอาสาคูเนี่ยมาแปลงร่างให้เป็นสาคูกรอบแบบง่ายๆนะครับทานกับหน้าหมูแทนไส้หมูครับตัวสาคูกรอบเนี่ยครับเราสามารถทำล่วงหน้าไว้ได้เลยเหมือนข้าวตังนะครับเราจะใช้เม็ดสาคูแบบเม็ดเล็กนะครับตอนนี้พลต้มน้ำให้เดือดเดี๋ยวเราจะต้มสาคูเป็นเวลาสิบสองนาทีครับหลังจากที่เราต้มสาคูสิบสองนาทีนะครับเราจะล้างผ่านน้ำพักให้เย็นลงเล็กน้อยตักสาคูประมาณหนึ่งช้อนชาถึงสองช้อนชาครับแล้วก็ใช้หลังช้อนเกลี่ยให้เป็นลักษณะแผ่นกลมหลังจากที่เราเกลี่ยเสร็จหมดแล้วนะครับเราจะนำเข้าอบพลใช้ไฟต่ำนิดหนึ่งนะครับอยู่ที่ห้าสิบห้าองศาเซลเซียสเรานำเข้าอบหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีครับเมื่อเวลาผ่านไปครึ่งหนึ่งให้เรากลับตัวสาคูของเราครับให้แห้งดีทั้งชิ้นครับหลังจากหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนี่ครับสิ่งที่เราจะได้ก็คือจะเป็นลักษณะนี้เขาจะมีลักษณะเป็นเหมือนข้าวตังนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถทำไว้ก่อนเลยครับขั้นตอนนี้พอเราต้องการจะใช้ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนนำลงไปทอดเหมือนข้าวตังเลยครับตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเซลเซียสนำสาคูของเราลงทอดครับตัวสาคูกรอบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำตัวตัวหน้ากันปกติแล้วถ้าเกิดเป็นสาคูไส้หมูทั่วไปใช่ไหมครับเราจะเรียกว่าไส้แต่เนื่องจากว่าสาคูสูตรนี้เป็นสาคูกรอบมาในรูปแบบแผ่นๆนะครับเราก็เลยขอเรียกว่าหน้าหมูแล้วกันตัวหน้าหมูนะครับก็จะเหมือนกับของสาคูไส้หมูเลยครับซึ่งส่วนประกอบหลักนะครับก็จะมีสามเกลอมีหอมมีหมูและที่สำคัญส่วนประกอบที่ให้เนื้อสัมผัสนะครับขาดไม่ได้เลยก็คือถั่วลิสงคั่วป่นซึ่งในวันนี้พลใช้ของไร่ทิพย์ครับตัวนี้เขาอบอะไรมาเรียบร้อยเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ป่นมาพร้อมใช้งานจะใส่กับก๋วยเตี๋ยวจะใส่กับผัดไทยหรือเอามาเป็นส่วนประกอบในหน้าหมูตัวนี้เราก็มั่นใจได้ครับว่าเราได้คุณค่าดีๆแถมสะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอนครับเอาละครับส่วนประกอบของพลพร้อมแล้วเดี๋ยวเอาหม้อใบนี้ออกแล้วก็เตรียมกระทะใบย่อมๆลุยกันได้เลยครับเราจะเริ่มต้นจากการโขลกสามเกลอนะครับ โขลกสามเกลอให้แหลกดีนะครับหลังจากนั้นก็ใส่เนื้อหมูบดตามลงไป โขลกต่อเล็กน้อยให้เข้ากันดีครับในกระทะนะครับน้ำมันรำข้าวสองช้อนโต๊ะผัดหอมใหญ่ให้ใสดีครับ พอหอมของเรามีลักษณะที่สุกและใสดีแล้วนะครับตักส่วนประกอบของเนื้อหมูบดลงไปครับ สุกดีแล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บสามช้อนโต๊ะ น้ำปลา ผัดให้ส่วนผสมแห้งลงครับ ส่วนประกอบที่ขาดไม่ได้เลยครับถั่วลิสงป่นของไร่ทิพย์ครับใส่ตามลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันครับนอกจากตัวหน้าหมูของเราแล้วส่วนประกอบที่จะทำให้เขาโดดเด่นมากๆก็คือพริกขี้หนูสวนที่เสิร์ฟเคียงไปด้วยรวมถึงผักชีและกระเทียมเจียวครับวันนี้พลไม่ต้องเสียเวลาในการเจียวกระเทียมเลยง่ายๆเลยครับพลใช้กระเทียมเจียวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของไร่ทิพย์ตัวนี้กรอบหอมไม่มีกลิ่นหืนพร้อมใช้เลยครับ ตักหน้าหมูของเรานะครับลงบนสาคูกรอบครับโรยด้วยกระเทียมเจียวของไร่ทิพย์ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของสาคูนะครับจะเรียกว่าเป็นสาคูเปิดหน้าหรือสาคูกรอบก็คงไม่ผิดครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ